สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ผู้ขาสิมาเฮ็ด ปลาร้าหลนหมูสับพี่น้อง ส่วนผสมก็สิมีหมูสับ กะทิ เอ่อปลาร้าแซ่บไหม พริกหยวกเอ่อใบมะกรูดซอยตะไคร้ซอย หอม น้ำตาล น้ำมะขาม พริกขี้หนูซอยพี่น้อง มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้องง่ายๆ ส่วนผสมง่ายๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆจ้ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันก่อนเด้อพี่น้อง เทน้ำกะทิลงหม้อพี่น้อง รอให้มันเดือดก่อนค่ะ เดือดแล้วค่อยเอา ข่าตะไคร้หอมกระเทียมตำบุบๆไม่ต้องละเอียดมาก กะทิเดือดแล้วพี่น้อง เอาลงไป เอาข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียมที่เราตำไว้เอาลงไป สับลงไปพี่น้อง หมูสับลงไป คนคนคนพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้อง ปลาแดกแซ่บไหม ลงไปพี่น้อง กะเอาเด้อ มักหลายก็ใส่หลาย แล้วก็คนพี่น้อง หอมแล้วพี่น้อง หอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยนึงพี่น้อง พริกหยวกลงไปพี่น้อง ตะไคร้หอมซอย ใบมะกรูดซอยลงไป พริกขี้หนู พริกขี้หนูซอยลงไป คน หอมแล้วพี่น้อง ใส่ผงนัวเข้าไป มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อยพี่น้อง หอมแล้วหอม หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว แค่นี้แหละพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง หอมห่วยๆจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เป็นตากินบ่ มีเห็ด มีมะเขือเปราะ มีแตงกวาพี่น้อง มีผักไส้ มีมะรุมพี่น้อง ใบมะรุมพี่น้อง เนี่ยแซ่บๆนำกันเด้อ มาเด้อ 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 กินนำกันสุขุสุขคนง่ายๆ สไตล์ของแดงรัต พาสุขค่ะ ปลาร้าหลนหมูสับค่ะ แซ่บเวอร์เด้อพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ กับข้าวสวยร้อนๆ ไปพี่น้องไปกินบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ